ก็ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กันกับผมอีกแล้วกับ Boon Supon ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขออนุญาตเล่นเกมที่มีชื่อว่า Action Squad นะครับ เกมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าเกมกันเลย เปิดเสียงก่อน โดยเกมนี้เป็นเกมแนวเดินข้าง 2 มิติ shooting นะฮะ shooting เดินข้าง 2 มิติพูดอย่างนี้ดีกว่า โดย ก็ ผมจะขออนุญาตเล่นเกมนี้เป็นแบบ gameplay เล่นยาวๆนะ ก็ อาจจะแบ่งสัก ซึ่งก็พูดตรงๆนะว่าเกมนี้ด่านมีทั้งหมด 84 ด่านด้วยกัน และในอนาคตอาจจะมีมาเพิ่ม ย้ำว่าอาจจะมาเพิ่ม 84 ด่านนี้ ก็ถือว่าเยอะนะ ผมใช้ว่าเยอะ แล้วผมก็เล่นได้ไปถึงประมาณสัก 48 ด่านเรียบร้อยแล้ว โดยในแต่ละตอนใช้คำว่าแบ่งเป็น episode จะมีอยู่ 7 episode episode ละ 12 ด่าน และในแต่ละด่านนั้นจะมีภารกิจที่เรียกว่าแตกต่างกันออกไป โดยที่ก็ ในแต่ละด่านเราจำเป็นจะต้องเล่นให้มันแบบภารกิจให้มันครบสมบูรณ์เพื่อที่จะเก็บดาวไปปลดล็อกอาวุธอีกทีหนึ่ง โอเคนะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยละกัน โดยเกมนี้ผมขออนุญาต reset skill ไว้ก่อน ให้มันกลายเป็นค่าเริ่มต้น และอาวุธขอใช้เป็นอันนี้ อาวุธเริ่มต้นของเราเลย และก็ เกียร์ยังไม่ใส่สักอันให้เล่นแบบใหม่ๆเลย อย่างนี้นะ โดยผมจะเล่นเป็นแบบว่าผ่าน 1 ด่าน ถ้าผ่านไปได้ 1 ด่าน ผมจะอัพ skill point ทีละ3 point ตามนั้นนะ โอเค โดยตัวละครที่ผมเล่นนั้นจะเล่นเป็น Assaulter นะ โดยผมขอเล่น Assaulter ให้จบ episode แรก และ episode ถัดไปผมจะเล่นตัวละครอื่นโชว์ไปด้วย ตามนั้น โอเค เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา บนหน้าจอตอนนี้คือจะมีแผงควบคุมตามที่เราเห็นเลยฮะ ตรงนี้คือปุ่มเดินเดินเดินไปเดินมาเนาะ ปุ่มกระโดดจะอยู่ตรงชี้ขึ้น กระโดด กระโดดอย่างนี้ กระโดดไปข้างหน้า กระโดดไปข้างหลัง อะไรก็ว่ากันไป ปุ่ม reload กระสุน ปุ่มโจมตีระยะประชิด ใช้ยังไงเดี๋ยวใช้ให้ดูตอนนี้แหละ แล้วก็ปุ่มเล็งยิงแบบเล็งจุดตายฮะ Red Dot เป็นของ skill ของ Assaulter นะ แล้วก็ปุ่มยิงฮะ มา เราจะทำการเปิดประตูยิงก่อนตัวหนึ่ง ถีบไปก่อน ยิงอีกตัว เปิดประตูนี้สามารถเปิดประตูแบบเปิดประตูธรรมดาอย่างนี้ หรือ ถีบประตูได้ฮะ ถีบประตู ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆประตูจะทำให้ติดสตันได้ ผมเกือบตาย เพราะว่า ตัวประกันมันดันอยู่ใกล้ คือตัวประกันโดนเรายิงทิ้งได้นะฮะ ดังนั้นเราต้องระวังด้วย ถ้าเราอยากเล่นให้มันได้3ดาว เห็นไหม ถีบตัวประกันมันจะขึ้นสีแดงแล้วอัก เรียบร้อย ด่านแรกชิวๆฮะ Assaulter ก็สบายฮะ เรียบร้อย ต่อไป โอเค ผมคิดว่าผมจะเล่นทีละ 4 ด่านต่อ part ละกัน โดย part นี้เป็น part แรกเนาะ ขอเล่นจบ4ด่านเมื่อไหร่ก็จะทำการตัด part โอเค อัพ ตามที่สัญญาไว้ทีละ 3 skill point อาวุธยังไม่ถึงเวลาจะยัดใส่คือเกียร์นั่นแหละฮะ ด่านนี้ชื่อว่า knock knock ก็คือเราจะได้ถีบประตูหนักเลยฮะ ถีบเป็นว่าเล่นอย่างนี้เลย รอให้ศัตรูเข้ามาใกล้ๆก่อน ผมรอให้ตัวมีดเข้าใกล้ๆ ยิงทิ้ง ช่วยตัวประกัน ข้างบนเยอะมาก แต่เราเก็บข้างล่างก่อน ศัตรูตัวใหม่เป็นพี่มืดตรงนี้ ซึ่งจะสาดกระสุนไรเฟิลใส่เราฮะ และดูเลือดผมหายไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย โอเค เราจะขึ้นทางนี้นะ เพราะว่าถ้าเรามาตรงทางกระจก ข้อดีก็คือศัตรูจะไม่มองไม่เห็นเรา และเราสามารถยิงกระสุนนำไปก่อนได้อย่างนี้ แล้วมันจะมีเข้ามา ถีบประตู ยิงไปก่อน ข้อดีของ Red Dot ก็คือเราสามารถยิงจุดตายของศัตรูได้ทันทีฮะ มันจะทำให้ศัตรูตายได้ทันที ตะกี้นี้ผมสาดกระสุนเพลินไปหน่อย ตัวประกันเกือบตาย ไม่ดีเท่าไหร่เลย โอเค ขอเติมก่อน เติมเลือดก่อน ตรงนี้ข้างบนเนี่ยฮะ จะเป็นในส่วนของเกจท่าไม่ตาย ผมเรียกว่าเกจท่าไม่ตาย เพราะว่าถ้าเราเก็บเต็มเราจะได้อาวุธที่เราเลือกเอาไว้เป็นท่าไม่ตายนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของไอเทมเสริม อย่างเช่นตะกี้ผมเพิ่มเกราะ อันนี้จะเป็นเกียร์ refill ฮะ สำหรับเติมระเบิดอะไรก็ว่ากันไป เปิดประตูอย่างนี้ยิง red dot ไปเลย ตรงนี้ผมจะไม่แนะนำให้มาถีบประตูนะฮะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ให้เราไปอ้อมไปอีกทางหนึ่ง แล้วเข้าทางนี้ดีกว่าฮะ ถ้าเล่น Assaulter นะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครเรายังยิงช้าอยู่ ยิงก็ช้า ทำอะไรก็ช้า แนะนำว่าถีบเข้าไปแล้วยิงไปก่อน เกมนี้สามารถเล่น no damage ได้ฮะ แต่ผมไม่ได้เทพขนาดนั้น <laughs> กากอยู่ โอเค ด่านที่ 3 ขออนุญาตอัพ skill point ตามสัญญาไว้ทีละ 3 โอเค และอาวุธผมขอเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ 2 อาวุธที่ผมอันนี้ไว้ ด่านนี้ผมคิดว่าผมยังไม่เอาเกราะมาใส่ ด่านนี้ก็ยังให้ช่วยตัวประกันอยู่ฮะ แต่ว่าจะ advance ขึ้นไปอีกก็คือด่านมันจะกว้างมากขึ้น และก็ตรงนี้เป็นกระจกเนาะ สามารถทำลายได้โดยการกระโดดลงไปอย่างนี้ ยิงทิ้ง ศัตรูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราสามารถปล่อยตัวแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ได้ฮะ ตรงนี้ศัตรูเยอะมาก ข้างบนศัตรูพี่มืด3ตัวเลย ไม่แนะนำให้ไปโผล่แบบชงเฉงฮะ เราจะตายก่อน เพราะมันสาดกระสุนทีเราตายได้เลย ช่วยตัวประกันก่อน แล้วก็เรียกพี่มืดมาทั้งหมด3ตัว ไม่ทันสังเกต โดนเองเลยฮะ ผมปล่อยของ โอเค เติมเลือดไว้ก่อน ตะกี้เล่นประมาทไปหน่อยฮะ ข้างบนมีเยอะมาก แต่เก็บข้างล่างก่อน เก็บตรงนี้ก่อน เรียกพี่มืดมาก่อน ผมจำไม่ได้ว่ามีพี่มืดกี่ตัวตรงนี้ แต่น่าจะเยอะอยู่นะ ตรงนี้ไม่แนะนำให้สาดกระสุนเข้าไปฮะ เพราะว่าพี่มืดเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะสาดกระสุนใส่ตัวประกัน ดังนั้นเราจะไม่ทำ เราจะมาเสี่ยงตายตรงนี้ฮะ เติมเกราะก่อน เกือบตายไหมล่ะ เติมเกราะฮะ ประตูตรงนี้เรียกแขกเลย ถีบเรียกแขกฮะ เรียบร้อย
Mission accomplished.
ต่อไปไปเล่นด่านที่4กัน ภารกิจนี้ก็คือฆ่าล้างบางศัตรูฮะ ก็ตามที่บอกสัญญาไว้ทีละ3 point แล้วอาวุธก็เหมือนเดิม แต่รอบนี้ใส่เกียร์แล้วฮะ ขอใส่เป็นชุดเกราะแค่นี้พอ รอบนี้ศัตรูแบบเยอะมาก เปิดประตูเข้าไปยิง จำไม่ได้ว่ามันมีตรงไหนบ้าง รอบนี้ใส่เกราะมาอย่างดีฮะ คือเกมนี้เราเล่นเหมือนเป็นจอห์นวิกได้เลย แล้วมันมีตัวละครแบบว่าทำแบบจอห์นวิกได้ฮะ ตอนแรกผมเห็นตัวละครนี้ เฮ้ยมันเวอร์ไปไหม มันก็เวอร์จริงๆอะ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้กระโดดออกมาตรงนี้ เราก็เติมเลือดเลย ขึ้นไปอย่างนี้ ขี่ประตู คือ เล่นจนผมว่าเกมนี้มันให้อารมณ์แบบแรมโบ้แล้วก็จอห์นวิก ได้ แล้วมันมีตัวละครคล้ายๆกับซาร่าคอนเนอร์จาก Terminator ภาคล่าสุดด้วยฮะ เหมือนกันมากเลยแบบโหดพอๆกันเลย ถ้าเกมนี้เพิ่มคอนเทนต์ Terminator ไปด้วยนี่ผมว่ามันใช่เลยอะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวละครนั้นยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเอามาเล่นฮะ หลบก่อน เดี๋ยวมัน จะมาเรื่อยๆ ยิงนำไปก่อนฮะ ยิงนำไปก่อน เห็นไหม เนี่ย มันกำลังมาเรื่อยๆ
Mission accomplished.
เรียบร้อย โอเคฮะ เป็นไงกันบ้างสำหรับ 4 ด่านแรก เดี๋ยวใน part ที่ 2 ก็ 4 ด่านถัดไปก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูกันนะฮะ ตามนั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ก็ อย่าลืมนะฮะ ถ้าใครยังอยากดูคลิปวิดีโอถัดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่ารู้สึกยังไงกับเกมนี้ ซึ่ง gameplay นี้ผมบอกเลยว่าสนุกมาก แนะนำถ้าใครอยากเล่นไปซื้อมาซะ 100 บาทใน Play Store ตามนั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ